สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆทำคัพเปาแป้งนุ่มๆไส้อร่อยๆนะคะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ น้ำสะอาด 200 กรัม ยีสต์ 1 ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทรายอีก 1 ช้อนนะคะ แป้งสาลีพิเศษ 270 กรัมค่ะ เป็นแป้งสำหรับทำซาลาเปานะคะ ใส่ครึ่งหนึ่งก่อนค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันดี จากนั้นเราจะใส่อีกครึ่งหนึ่งให้หมดเลยนะคะ ใส่ผงฟู 1 ช้อนชาค่ะ ใส่น้ำมันพืชอีก 1 ช้อน จากนั้นเราจะใช้มือนวดต่อเลยนะคะ ใช้เวลานวดประมาณ 5 นาทีค่ะ นวดได้ที่แล้วเราจะพักแป้งไว้ 45 นาทีค่ะ ช่วงนี้เรามาผัดไส้กันต่อเลยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเล็กน้อยค่ะ แล้วเราจะเจียวหอมแดงให้หอมก่อน พอหอมแดงเริ่มหอมแล้วเราใส่เห็ดหอมลงไป เห็ดหอมแช่น้ำให้นิ่มแล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ผัดให้เห็ดหอมมีความหอมมีความนิ่มก่อนค่ะ จากนั้นเราจะใส่หมูบดตามลงไปค่ะ วุ้นเส้นค่ะ วุ้นเส้นตัดเป็นท่อนๆนะคะ เรามาปรุงรสกันค่ะ ใส่ซอสฝาเขียว น้ำมันหอย แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ น้ำมันงา น้ำมันงาใส่ได้ตามชอบเลยค่ะ พริกไทยป่น แล้วก็เกลือป่น อัตราส่วนผสมทุกอย่างเราจะลงไว้ใต้คลิปนะคะ เพื่อนๆกดดูใต้คลิปได้เลยค่ะ ใส่แครอทหั่นฝอยเพิ่มสีสันหน่อยค่ะ จากนั้นเราจะผัดให้สุกนะคะ แล้วพักไส้ไว้ให้เย็นก่อน ตอนนี้แป้งของเราครบเวลาแล้วค่ะ นำมาขึ้นรูปได้เลย นวดแป้งไล่ลมเล็กน้อยนะคะ ตัดแบ่งเป็นก้อนๆ ขนาดตามชอบค่ะ ชอบลูกเล็ก ลูกใหญ่ แล้วแต่เราเลยนะคะ แต่ในคลิปนี้จะตัดก้อนละประมาณ 35 กรัมค่ะ รวบแป้งให้หน้าตึงนะคะ แล้วคลึงเป็นลูกกลมๆค่ะ เราจะใช้พิมพ์ 3219 นะคะ พิมพ์กระดาษเบอร์ 3219 ลองกันไว้ค่ะ จากนั้นเราจะมาห่อไส้กันนะคะ กดให้แป้งแบนๆกลมๆแบบนี้ค่ะ หรือจะใช้ไม้คลึงแป้งก็ได้นะคะ ตักไส้ใส่ ค่อยๆรวบแป้งค่ะ ให้มิดไส้เลยนะคะ วางลงในพิมพ์ที่เราเตรียมไว้นะคะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วเราจะพักแป้ง ประมาณ 20 นาทีค่ะ ปิดฝาให้สนิทเลยนะคะ พอเราพักแป้งครบ 20 นาทีแล้ว เราจะนำไปนึ่งในน้ำเดือดกันเลยค่ะ ใช้เวลานึ่ง 9 นาทีนะคะ ใช้ไฟกลางค่ะ พอครบเวลาแล้วปิดไฟได้เลยค่ะ ค่อยๆแย้มฝาหม้อนะคะ แล้วใช้ไม้กั้นไว้แบบนี้ก่อนค่ะ สัก 2 นาทีนะคะ เพื่อไม่ให้หน้าซาลาเปายุบนะคะ ลูกจะได้กลมสวยน่ากิน สูตรนี้ทำง่ายนะคะ ไส้ก็อร่อย แป้งนิ่มๆเลยค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ